มองเห็นป้าแล้วเหรอ
จะมองเห็นได้ยังไงล่ะครับก็ ผมเป็นคน ตาบอดเหรอครับ
เออนี่
พี่ป้าจะทำอะไรครับ เอาเงินผมคืนมาแล้วครับช่วยด้วยนะครับโอ้ย โอ้ยเอาเงินผมคืนมาแล้วครับ ผมด้วยนะครับ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับ ช่วยเหลือคนตาบอดหน่อยนะครับ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับ ช่วยเหลือคนตาบอดหน่อยนะครับ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับ ช่วยเหลือคนตาบอดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอให้เจริญเจริญนะครับ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับทำบุญทำทานหน่อยนะครับ
นี่ตาบอดจริงๆเหรอ
ใช่ครับคือผมเกิดมาวาสนาไม่ดีอะครับก็เลยตาบอดตั้งแต่เด็กเลยครับ ช่วยทำบุญทำทานหน่อยนะครับ
น่าสงสารเนอะยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆตาบอดซะแล้ว
ใช่ครับ
ฉันเห็นแล้วก็สงสารเนาะแต่ฉันจะช่วยทำบุญแล้วกัน
ขอบคุณนะครับ
พอดีฉันน่ะ ชอบช่วยคนเดือดร้อน เห็นแล้วฉันก็สงสาร แต่ฉันจะช่วยทำบุญแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยสักยี่สิบนะ
ครับ
ฉันไปแล้วนะ
เอ่อเดี๋ยวนะครับ ทำไมเงินในกระปุกของผมเหลืออยู่แค่ยี่สิบล่ะครับ
ตาบอดยังไม่พอ ยังจะมากล่าวหาฉันอีก
ผมไม่ไม่กล้าหาเรื่องหรอกครับผมแค่จะอธิบายว่าเงินในในกระปุกของผมอะครับเหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเองอะครับ
นั่นมันเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน
ใช่ครับมันเรื่องของผมครับแต่ว่า เงินในกระปุกเหลือยี่สิบป้าเป็นคนขโมยไปใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้เงินผมใช่ไหมครับคุณป้าขโมยเงินผมทำไมครับ
อยากได้เงินใช่ไหม เอาไปสิ เอาไป แล้วก็นี่เงินแก
คุณป้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับ ช่วยเหลือคนตาบอดหน่อยนะครับ
อ้าวพ่อหนุ่ม วันนี้ทำทานได้เยอะไหม ไหนให้ป้าดูหน่อยสิ อ้าวจะรีบไปไหนล่ะ ป้ายังไม่ได้ทำทานเลยกลับมาก่อน มองเห็นป้าแล้วเหรอ
จะมองเห็นได้ยังไงล่ะครับก็ ผมเป็นคน ตาบอดอะครับ
เออดี
นี่ป้าจะทำอะไรครับ เอาเงินผมคืนมาแล้วครับช่วยด้วยนะครับโอ้ย โอ้ยเอาเงินผมคืนมาแล้วครับ ผมด้วยนะครับ
ใครเป็นป้าแกแล้วตบปากฉีกเลย
อ๋อ งั้นเรียกใหม่ก็ได้ค่ะ มนุษย์ป้า
นี่ เรียกให้มันดีๆหน่อยฉันไม่ได้เป็นป้าแก
ทำไมฉันจะเรียกป้าแบบนี้ไม่ได้ล่ะคะ ก็ในเมื่อป้าทำร้ายคนพิการแบบเนี้ย
ช่วยด้วยครับ ป้าเขาตามรังความผมตลอดเลยครับแล้วก็เอาตังค์ผมไปด้วยครับ อ๋อช่วยด้วยนะครับ
คุณคะไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันช่วยคุณเองค่ะ
ไม้ไม้ไม้เท้าครับ คุณป้าคนนี้คนนี้ขโมยตังค์ของผมอะครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะจะช่วยคุณจัดการป้าคนนี้เองนะคะก่อน
ครับ
เดี๋ยวคุณนั่งก่อนนะคะ นี่ป้า นี่ป้าว่างมากเหรอคะถึงมาแกล้งคนอื่นแบบเนี้ย ถ้าว่างมากอ่ะหนูแนะนำให้ไปทำบุญบ้างนะคะจะได้ขัดเกลาจิตใจให้มันสะอาดจะได้ไม่ต้องมาแกล้งคนอื่นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากเลยครับ ช่างมันเถอะครับ
ดูสิ คนที่เขาพิการแบบเนี้ยจิตใจยังสะอาดกว่าป้าที่ครบสามสิบสองอีกนะคะ
ถ้าไม่รู้จักกันดีพอ อย่ามาตัดสินกันแบบนี้
โอ๊ยคุณป้า หนูเนี่ยนะอยากจะรู้จักคุณป้า รู้จักคุณป้าเนี่ยไปรู้จักหมาไม่ดีกว่าเหรอคะ
ปากดีอย่างเงี้ยไปเจอที่โรงพัก
เรียกมาเลยค่ะตำรวจอ่ะหนูก็อยากจะเรียกเหมือนกัน ดูซิว่าถ้าเรียกมาเนี่ยใครมันจะเดือดร้อนกว่ากัน ป้าอย่าคิดว่าหนูไม่กล้าเรียกตำรวจนะคะ ถ้าหนูเรียกตำรวจมาเนี่ย ป้าเนี่ยแหละค่ะจะเดือดร้อน
เอาสิ ไปเรียกมาทั้งโรงพักเลยเธอมีหลักฐานเหรอ
แหมคุณป้าสมัยเนี้ยกล้องวงจรปิดอะมีเยอะแยะป้าอย่าคิดว่าจะรอดไปง่ายๆนะคะ
เอาสิ ไปดูกล้องวงจรปิดพร้อมกันเลย ถ้าจะแจ้งข้อหาจับฉันแจ้งจับมันตรงนี้เลย แล้วอย่าลืมข้อหาลักทรัพย์แล้วก็หลอกลวงด้วยนะ
เอ้า นี่มันโทรศัพท์ฉันนี่ ไปอยู่ที่แกได้ไงอะ
เออผมไม่รู้นะครับ ผมเป็นคนตาบอดแต่คุณ คุณป้าคนนี้น่าจะแกล้งผมแน่แน่นอนเลยครับ
นอกจากข้อหาหลอกลวงว่าเป็นคนตาบอด แกยังโดนข้อหาลักทรัพย์อีกนะ ฉันก็เห็นมันนั่งนับตังค์อยู่
เออ ทำบุญทำทานหน่อยนะครับ คุณป้าคนนี้ครับตามต่อเย็นผมไม่เลิกเลยแล้วก็เขาอ่ะขโมยเงินผมไปด้วยนะครับคุณพี่ช่วยผมด้วยนะครับนะครับ
แกอย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่แกทำไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แกเคยได้ยินเรื่องเวรกรรมไหม จำหน้าฉันมันนะ จำให้ขึ้นใจ ฉันไง เจ้ากรรมนายเวรของแก ตำรวจมาแล้ว เตรียมตัวเข้าคุกได้เลย
ผมผมไปเถอะนะครับไปเถอะนะครับ
นั่งรอตรงนี้แหละ
เลิกแกล้งเป็นคนตาบอดได้ละ คนอื่นเขารู้หมดแล้ว เลวจริงๆเลย คนเขาอุตส่าห์ช่วย